สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาอยู่ในรายการของผมนะฮะ ช่วงถ่ายรอบดึกนะครับผม เป็นช่วงใหม่ที่เพิ่งคิดมา ตอนนี้ก็เวลาประมาณเอ่อ ตีหนึ่งยี่สิบห้าได้นะฮะ นี่ครับผม ตีหนึ่งยี่สิบห้านะฮะ ก็ไม่มีเกมมันจะเล่นนะฮะ เลยมาเล่นเกมในเว็บเด็กดีนะครับผม นั่นก็คือคุณเป็นใครใน Dead by Daylight นะฮะ ก็ใครอยากเล่นนะ ใครคุณใครอยากรู้ก็ไป ผมจะให้ลิงก์วิ่ง เอ่อ ทิ้งเว็บไปแล้วกันนะผมนะ คุณชอบใส่อะไร ที่ชอบใส่มากสุดนะหน้ากากครับผม นะ มีเลื่อยมีอาวุธด้วยคืออะไรวะ ผมไม่ชอบใส่ ผมชอบตัวละครใดนะฮะ จริงๆผมชอบเจสันนะ เพราะว่าผมรู้จักเป็นฆาตกรตัวแรกเลย ผมชอบอาวุธใดนะฮะ จริงๆผมชอบนี่บังตอนะฮะ มันแบบว่าสับทีขี้แตกนะผม ส่งคำตอบฮะ เรียบร้อยครับผม เรา ผมเป็นแท็ปเปอร์นะฮะ ฆาตกรที่ใช้กับดักและบังตอในการฆ่านะฮะ เออว่ะ เฮ้ย เหมือนมันรู้อ่ะ กูใส่ กูชอบใส่หน้ากาก เออว่ะ เฮ้ย มันเก่งนะเนี่ย เออ รู้ใช้ได้ ผมว่าเล่นเกมเดียวแม่งไม่สนุกว่ะ ไปต่ออีกเกมดีกว่าครับผม โบ ลุย ผมพูดเสียงดังไม่ได้นะฮะ คุณก็รู้อยู่ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งนะฮะ ถ่ายรอบดึกนะฮะ ช่วงเรา แล้วก็มาต่อกันอีกเกมนะฮะ นี่ก็คือเกมคุณโลกสวยไหมนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับผม เมื่อคุณเจอสื่อที่มันดูหยาบ คาย คุณจะพูดว่าอย่างไร ก็ปกตินี่นา ยังไงทุกคลิปก็หยาบเพื่อความบันเทิงอยู่แล้ว อ้าย เด็กสมัยนี้พูดหยาบกันอยู่ไม่น่ารัก ก็งั้นๆ ไม่สนใจและออกไปเที่ยว ก็ปกติครับผม ยังไงทุกคลิปก็ทำมาหยาบนะฮะ ทำให้บันเทิงครับผม ก็ยังนะฮะ มาต่อกันต่อฮะ อ่า เมื่อคุณเจอบทสนทนาที่แม่งจะโคตรแรด และหยาบคุณจะพูดว่ายังไง แม่งพูดบทพวกมึงก็ยอมเลย เดินไปตักเตือนว่าหนู แม่งบทพูดพวกมึงกูยอมเลย ดีปะ ไม่เอาอะ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งดีกว่า <laughs> คุณเจอคู่แฟนชายหญิง คุณจะทำยังไง มองแบบนิ่งๆ แล้ว มองและเดินผ่านพูดในใจว่าเขารักกันดี เดินผ่านพร้อมทำหน้าใน อ่า ไอ้เหี้ยเริ่มมึนละ และพูดในใจว่า ได้เด็กสมัยนี้มีแฟนแล้วจัง เร็วจัง ผมจะผมจะมองและเดิน ผ่านพูดแล้วว่าเขารักกันดีนะฮะ เพราะว่า มันมีคนหนึ่งนะก็คือไอวิน นะผมมันมีแฟนเป็นแฟนนะฮะ แล้วก็บอกผลลัพธ์ของคุณได้ อยู่ปกติครับผมผมปกตินะฮะ จะไปทางโลกสวยก็ไม่ใช่ เป็นพวกครึ่งๆกลางๆยังไงก็ได้ เนี่ยจำไว้นะฮะ ผมเป็นคนครึ่งๆกลางๆนะครับผม <laughs> เอาละมึงปัญหาระดับชาติของผู้ชายคุณเคหรือไม่เอาละมึงนี่แหละ เกมสุดท้ายของกู ถ้ามีพี่ตัวสูง กาวร้อยอ่าประมาณอ่าสูง กว่าเราเดินมาจับมือจะทำยังไง ไอชิบหายกูผู้ชายทั้งบอกเอ๊ะเอ๊ะพี่พี่เป็นใครกันครับ โทษทีพอดีไม่ค่อยอยากมีผัวว่ะ ผมก็จะพูดว่ามึงพี่เป็นใครอะไรอย่างงี้นะฮะ นะ กูว่ากูได้แน่เลยว่ะ แน่ๆอะ ถ้ามีผู้ชายหน้าตาคล้ายผู้หญิง เดินมาอ่อยคุณ <laughs> ครู จะทำยังไงอ๋อคุณครู จองโรงแรมมาอะไรวะ จองโรงแรมมาหรือยังครับ คือมีธุระอะไรกับพี่เหรอครับ อืม อย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ชิบหายแล้วเคครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เฮียนี่ต้องให้ต้องต้องให้โบนเล่นนะเนี่ย เออ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม กดดูผลลัพธ์ไปนะฮะ แล้วก็จะสุ่มให้เราว่าเราจะเป็นใครนะครับผม ซึ่งไม่ไม่มีให้เลือกเลยฮะ ดูข้างบนเนี่ยฮะ ไม่มีให้เลือกครับผม คือแค่กดดูผลลัพธ์แค่นี้ฮะ มันคือเหมือนแบบการสุ่มนะฮะ อ่า แล้วก็ไปดูกันเลย ไม่รู้มันอยู่ที่อีเมลด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่า นี่เกมสุดท้ายแล้วนะฮะ นะ เดี๋ยวส่งลิงก์เกมนี้ไว้ด้านล่าง description นะผม ไปไปดูเลย มันประมวลผลกูได้อะไรวะ แต่อุ้ยแน่นอนอุ้ยจังหวะนี้ต้องเป็นพระเอกแล้วเรา เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด งอเอเลนเยเกอร์ ใจร้อนแต่มีความหวังที่จะฆ่าไททัน ใช่แล้วครับผม ผมใจร้อนนะ ผมหัวร้อนบ่อยครับผม แล้วก็มีความหวังว่าจะชนะให้ได้ครับผม เนี่ยแหละครับผมคือเอเลน <laughs> พอพอจดกับเอลงเอเลนได้แล้วนะฮะ เออ ก็ ช่วงถ่ายรอบดึกนี้ใครชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าใครอยากดูความมันความเกรียนความกากความฮาของผมและเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆดูได้ และถ้าอยากและถ้าไม่อยาก พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะฮะ และถ้าอยากให้มีคลิปอ่า ถ่ายรอบดึกอีกกดไลค์เยอะๆนะฮะ อ่า ประมาณผมหวังไว้นะ เกินสิบผมก็จะทำละ อ่า แล้วก็ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ช่องเพื่อนๆผมด้วยนะฮะยูโบทีวีดีมาวินเคเคเกมเมอร์คิริโตเกมเมอร์นะฮะ แล้วก็พี่เดฟินิกเกมเมอร์ของเรานะครับผม อย่าลืมกด ทั้งสี่คนนี้ด้วยนะฮะเขาเป็นเพื่อนผมนะครับผม อย่าลืมกดให้พวกเขาด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ ง่วงแต่กูหลับไม่ลงอ่ะ <laughs>